ขอกราบสวัสดีเหล่าหนุ่มสาวชาวไทยที่มีจิตใจรักในการปั่นทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ค่าย พี จี ในเกมใหม่ของเขานะครับผม เกม โอ เอ็กซ์ นะ ไอตัวข้างบนอ่านไม่ออกไม่รู้อ่านว่าอะไร ไป วันนี้เราก็มีทุนกันมาที่ ห้าร้อย บาทนะครับ มาประเดิมกับเกมใหม่ของค่าย พี จี เดี๋ยวเราไปดูตารางการจัดกันก่อนเลย Y ก็จะเป็นตัววัวนะแพงสุดก็เป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ มีถึงรางวัลคูณสิบเลยนะผม อ๋อ ถ้าได้หน้าหน้าหน้าเดียวกันหมดเลยนะ อ๋อ ได้คูณสิบ จัดไปที่เบ็ดสิบสองบาทกันเลยดีกว่า ทุนห้าร้อย อืม ถ้าเกมลายเดียวแบบนี้เพราะว่าแม่งเข้ายากอ่ะ ไม่ใช่ลายลายเดียวเนี่ยไอ เกมที่มันมีสามช่องแบบเนี้ยเข้ายากแน่ผมดูแล้ว ต้องพึ่งดวงจริงๆอ่ะ อืมเอาเฮ้ยอันนี้คืออะไรครับผมอะไรวะ <laughs> ไอสัตว์มีมาหลอกด้วย แหม่มีมาหลอกด้วยเว้ยเฮ้ย มาทำให้อยากแล้วก็จากไป โอ้ยสังขวาน เฮ้ยแตกเสย แม่มีแดบโชว์ไปอีก โอ้ยตัวแพงสุดเลยนี่หว่าเนี่ย อ๋อมันเก็บวายแล้วก็ค่อยแปลงร่างเนี่ยแปลงร่างเป็นในตัวทองเนี่ยนะ ผมเท่ากับเราเล่นเบ็ดไหนเราก็ต้องเล่นเบ็ดนั้นยาวๆเลยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว หลอกไปอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิมาอืม หลอกกี่รอบแล้วเนี่ย สามรอบสี่รอบแล้วมั้ง นะนะมาเปล่ามาเปล่าอืม ชักจะหัวร้อนนะชักจะหัวอุ่นๆเลยนะ โดนไปแล้วสามร้อย ร้อยห้าสิบ มันจะมาไหมเนี่ย โอ้ยท่านผู้ชม ผมว่าเรียบร้อย เกมใหม่เล่นงานแล้วมาบอกมาบอกอือหือ ไม่เดี๋ยว อ่าหมดดาบเดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวรอแป๊บ เดี๋ยวไปเติมตังค์ก่อนเดี๋ยวผมกลับเข้ามาใหม่เดี๋ยวเจอกันใหม่ท่านผู้ชม มา เรียบร้อย จัดมาแล้วห้าร้อย ผมไม่ยอมผมบอกแล้วผมไม่ยอม แหม พาหัวร้อนเลย ผมเล่นโลมาผมยังไม่หัวร้อนเท่านี้เลยเนี่ย มันชอบมาหลอกนะ โอ้เอาหุ้ยรอบนี้ไม่หลอกนะท่านผู้ชมนะมาแล้วมาแล้วตัวแพงอยู่เนี่ยตัวเนี้ยตัวแพงอยู่ อ้าว อ๋อ มันหมุนจนกว่าเราจะได้นะ โอ้โหถ้าเป็นวายเต็มหน้าเป็นไง ผวาเลยผมบอกเลยว่าผวา หมุนนานเหลือเกินละกูเยี่ยวเหนียวมาแล้วเนี่ย จะคูณสิบไหมจะคูณสิบไหม ซองแดงซองแดง จัดไปจัดไปโอ้โหจังหวะนี้ไปเต็มตีนนะผมซองแดงคูณสิบเป็นเท่าไรไปแดบโชว์ไปทีดิก่อนโชว์ แดบโชว์ไปทีดิคูณสิบนะ ยังโหด โอ้โห พันสองนะครับผมจะรออะไรล่ะครับได้แล้วก็ หนีไปถอนนี่ครับผมเดี๋ยวแม่งแดกเขาอีก แค่นี้ก็พอแล้ว หากใครสนใจนะครับกดตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผม มาเป็นนักธุรกิจเสี่ยงดวงด้วยกันนะครับไปแล้วเจอกันใหม่